ผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจความพร้อมการจัดการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบห้า ครับ พลเอกธีรชัยนาควานิชผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมการจัดการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่ศูนย์การทหารราบค่ายธนรัตน์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รับฟังบรรยายสรุปความคืบหน้างานด้านการก่อสร้างซ่อมปรับปรุง การจัดการทดสอบและด้านพิธีการจากกรมยุทธศึกษาทหารบก การแสดงในพิธีเปิดปิดความคืบหน้าการเตรียมทีมยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกจากศูนย์การทหารม้า การเตรียมความพร้อมรับคณะผู้บัญชาการทหารบกกลุ่มประเทศอาเซียนจากกรมข่าวทหารบก พลเอกธีรชัยกล่าวขอบคุณทุกส่วนที่เตรียมความพร้อมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยพร้อมเปิดเผยว่าผู้บัญชาการทหารบกอาเซียนนั้นชื่นชอบประเทศไทยมาก ซึ่งการจัดทดสอบยิงปืนที่กองทัพบกไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้ ยังคงเน้นรักษาความสัมพันธ์อันดีนักกีฬายิงปืนทุกคนจะต้องเป็นสุภาพบุรุษมีระเบียบวินัยและผู้ช่วยทูตทหารบกไทยจะได้ใช้โอกาสนี้ในการพบปะผู้บัญชาการทหารบกอาเซียนด้วย โอกาสนี้ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกได้ตรวจเยี่ยมความพร้อมของสนามยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกเขาปากทวาร พร้อมพบปะตรวจเยี่ยมให้โอวาทและให้กำลังใจทีมยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบก
ที่เกี่ยวข้อง การแข่งขันยิงปืนผมดูแล้วมันมันก็เหมือนกับแข่งขันกับตัวเองนักกีฬาทุกคน มีทักษะดีอยู่แล้ว ได้รับการฝึกเก็บตัวพอสมควร เรียกว่า นานจนรู้ว่าตัวเองเป็นใครทำอย่างไรแล้ว การแข่งขันยิงปืนไม่ได้แข่งขันกับคนอื่น แข่งขันกับตัวเราเอง ยิงถูกไม่ถูกไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคนอื่นเลยตัวเราเท่านั้นเอง จิตใจ จะต้องมุ่งมั่น อย่าไปโทษนู่นโทษนี่ ถึงเวลาแล้วทำให้เต็มที่ แข่งกับตัวเอง เพื่อกองทัพบก เพื่อประเทศชาติ ศักดิ์ศรีของตัวเราเอง ครั้งหนึ่ง ในปีนั้นเรามาแข่งยิงปืนที่นี่ เราได้ถ้วยเราชนะเลิศ เป็นความภูมิใจ ไปยันเกษียณ นะครับแต่จะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ที่สอง อย่างนี้มาแข่ง นะครับ นักกีฬาทั้งหมดที่ยืนอยู่ต่อหน้าผมนี่ ผมถือว่า เป็นบุคคลซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับกองทัพบก ไม่ว่าผลจะออกมาไงก็ตาม สร้างชื่อเสียงเพราะฉะนั้น จะมีผลตอบแทน ในทุกเรื่องที่เราต้องการ
จากนั้นพลเอกธีรชัยเดินทางไปติดตามความคืบหน้าการเตรียมการที่พักและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับทีมยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนที่ศูนย์สวนปฏิพัฒน์แห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองนะครับ การยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่ ยี่สิบห้า หรือว่า เอ อาร์ม สองพันสิบห้า ถือว่าเป็นการจัดการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกภายในกลุ่มประเทศอาเซียน สิบ ประเทศที่เข้าร่วมการทดสอบเพื่อพัฒนาและเสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกองทัพบกในกลุ่มมิตรประเทศอาเซียนและของกำลังพลในทุกระดับชั้นให้แน่นแฟ้นตลอดจนแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมนำไปสู่ความเข้าใจอันดีระหว่างกัน อันจะเป็นพื้นฐานระยะยาวในการดำรงไว้ซึ่งความสัมพันธ์และความมั่นคงในภูมิภาคต่อไป